สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกับครูเบนอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ อ่านะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่ สิบแปด ค่ะ หน้าที่ สิบแปด เขาให้เติมคำตอบ อ่ะเรามาดูกันนะคะ อ่ะเขาให้รูปภาพมาใช่ไหมคะ อ่ะ เขาบอกว่าสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีกี่รูป อ่ะนักเรียนก็นับดูนะคะ อ่านับดูใน รูปภาพที่เขากำหนดมานะคะว่ามีกี่รูป นักเรียนก็ ใส่ไปนะคะ สิ่งของ ที่มีลักษณะคล้ายทรงกระบอกมีกี่รูปอ่านักเรียนก็ดูในรูปภาพนะคะ แล้วก็นับแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ สิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงกลมอ่ามีกี่รูป นักเรียนก็ ใส่ลงไปนะคะ อ่าต่อไปสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายกรวยอ่านักเรียนก็ดูจากรูปภาพเหล่านี้นะคะ แล้วก็เขียนลงไปนะคะว่ามีกี่รูปนะคะ อ่านะคะ ต่อไปให้นักเรียนเปิดในหน้าที่ สิบเก้า ค่ะ ในหน้าที่ สิบเก้า นะคะ เป็นเรื่องของรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรี อ่านะคะ จากเมื่อวานนะคะ เราเรียนเรื่องรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ ทรงกระบอก ทรงกลม แล้วก็กรวย อ่าวันนี้นะคะเราจะมาเรียน รูปสามเหลี่ยม อ่าเห็นไหมคะ มีคำว่ารูป รูปคำว่ารูปจะเห็นได้แค่ด้านเดียวใช่ไหมคะ เหมือนกับที่ครูเบนเคยบอก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปสามเหลี่ยมนะคะ อ่ารูปสามเหลี่ยม ที่ครูเบนชี้อยู่ตอนนี้นะคะเขาเรียกว่ารูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมจะมีมุมสามมุมนะคะ จะมีมุมสามมุม จะมีด้านสามด้าน อ่าเดี๋ยวครูเบนจะขีดให้ดูนะคะว่าไหนมุม อันนี้คือมุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สามอ่านะคะเขาเรียกว่ามุมนะคะ นี่คือมุม มีมุมสามมุม มีด้านสามด้าน นี่คือด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง ด้านที่สาม อ่านะคะ รูปสามเหลี่ยมมีมุมสามมุม มีด้านสามด้านอ่าต่อไปเรามาดูรูปสี่เหลี่ยมกันบ้างนะคะอ่านี่คือรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ที่ครูเบนชี้อยู่นะคะ รูปสี่เหลี่ยมจะมีมุมสี่มุม มีด้านสี่ด้านนะคะ นี่คือมุม มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม แล้วก็มุมที่สี่ อ่านะคะมีมุมสี่มุมมีด้านสี่ด้านด้านที่หนึ่งด้านที่สองด้านที่สามแล้วก็ด้านที่สี่นะคะ อ่าสี่เหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมจะมีมุมสี่มุมมีด้านสี่ด้านอ่าต่อไปวงกลมค่ะวงกลมของเรานะคะ มีมุมไหมคะอ่าวงกลมของเราไม่มีมุมแล้วก็ไม่มีด้านนะคะ เส้นรอบรูปจะเป็นรูปอะไรคะ วงกลมนะคะนี่คือรูปวงกลมอ่าต่อไปรูปวงรีรูปวงรีมีมุมไหมคะ ไม่มีมีด้านไหมคะ ไม่มีนะคะรูปวงรีจะมีเส้นรอบรูปเป็นวงรีนั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามข้างล่างนะคะเอาเดี๋ยวอ่านคำสั่งก่อนนะคะคำสั่งเขาให้ระบายสีรูปเรขาคณิตชนิดเดียวกันด้วยสีเดียวกันและนับจำนวนรูป อ่านะคะในหน้าที่สิบเก้านี้นะคะเขาจะไม่บังคับนะคะว่า สามเหลี่ยมต้องเป็นสีชมพูนะสามเหลี่ยมต้องเป็นสีเหลืองเขาไม่ได้บังคับนะคะให้นักเรียนกำหนดเองแต่สามเหลี่ยมทั้งกี่รูปคะสามเหลี่ยมของเราหนึ่งสอง อ่ะสามเหลี่ยมสองรูปนี้ต้องระบายสีเหมือนกันถ้านักเรียนเลือกสีเขียวสองรูปนี้ต้องเป็นสีเขียวนะคะสามเหลี่ยมทั้งสองรูปต้องเป็นสีเขียวมีสามเหลี่ยมสองรูปอ่าครูเบนนับแล้วแล้วก็เขียนลงไปแล้วนะคะ อ่าส่วนรูปสี่เหลี่ยมรูปวงกลมแล้วก็รูปวงรีนะคะครูเบนให้นักเรียน เขียนลงไปนะคะแล้วก็ระบายสีด้วยนะคะ อ่านะคะต่อไปในหน้าที่ยี่สิบค่ะในหน้าที่ยี่สิบเขาให้วงล้อมรอบสิ่งของที่มี เส้นสีแดงเป็นรูปเรขาคณิตตามที่กำหนดอ่าเส้นสีแดง อ่าเรามาดูนะคะเดี๋ยวครูเบนจะทำตัวอย่างให้ดู อ่า เขาให้อะไรมาคะเขาให้แบบรูปอะไรมารูปสามเหลี่ยมอ่านักเรียนดูที่เส้นสีแดงค่ะ อ่าเส้นสีแดงที่เขา วาดมาเป็นรูปอะไรคะอ่าเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะอ่าต่อไปค่ะ เส้นสีแดงที่เขาวาดมาเป็นรูปอะไรคะอ่าสี่เหลี่ยมรู้ได้ยังไงว่าเป็นสี่เหลี่ยมมันมีมุมสี่มุมมีด้านสี่ด้านนะคะนั่นคือรูปสี่เหลี่ยมอ่าต่อไปค่ะ ต่อไป เป็นรูปอะไรคะรูปจานใช่ไหมคะ อาจานของเราเป็น อะไรคะเส้นรอบสีแดงเป็น วงรีนะคะแต่เขา ให้หารูปอะไรคะรูปสามเหลี่ยมดังนั้นให้นักเรียนนะคะเอาดินสอวง ล้อมรอบสิ่งของที่เป็นสีแดงก็คืออันนี้นะคะก็วงแบบนี้ไปนะคะ อ่าส่วนข้อที่เหลือนะคะครูเบนให้นักเรียนทำเองค่ะ อ่านะคะ ต่อไปให้นักเรียนเปิดในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นเส้นสีแดงของรูปต่อไปนี้เป็นรูปเรขาคณิตชนิดใด เขียนชื่อรูปเรขาคณิตในช่องว่าง อ่านะคะ จะเห็นได้ว่าทุกรูปนะคะจะมีเส้นสีแดงแดงอยู่นะคะ อ่า แล้วให้นักเรียนนะคะเขียน ว่าเส้นสีแดงในรูปที่หนึ่ง เป็นรูปอะไรคะ อ่ากี่เหลี่ยมเอ่ยหนึ่งสองสามสี่อ่ามีมุม มีมุมสี่มุมมีด้านสี่ด้านคือรูปอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมอ่ะนักนักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ รูป สี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ อย่าเขียนตัวเล็ก อ่ะ เขียนแบบนี้นะคะ ส่วนข้อที่เหลือนะคะ นักเรียนก็ ดูนะคะว่าเส้นสีแดงเป็นรูปอะไรแล้วก็เอาคำตอบข้างบนสี่คำนี้นะคะ มาเขียนลงไป แต่ครูเบนเขียนไปแล้วหนึ่งคำก็คือคำว่ารูปอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เหลืออีกสามคำนักเรียนก็เอามาเติม อ่านะคะงานนะคะที่นักเรียนต้องส่งครูเบนวันนี้มีสี่หน้าด้วยกันค่ะ ก็คือในหน้าที่สิบแปด ในหน้าที่สิบเก้า ในหน้าที่ยี่สิบนะคะ แล้วก็ในหน้าที่ยี่สิบเอ็ดนะคะสี่หน้าด้วยกันนะคะ ทำเสร็จนะคะ ถ่ายส่งมาในไลน์ส่วนตัวนะคะของครูนะคะ เดี๋ยวครูเบนจะตรวจให้สำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ